อย่าลืมกดรับสิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันเฟส5 วิธีกดรับสิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันเฟส5 เข้าแอปเป๋าตังบนมือถือ ใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อย กดเข้าที่ G-Wallet หน้าจอจะขึ้นชื่อนามสกุลของเรา และตรงสิทธิ์เราเที่ยวด้วยกัน สิทธิ์รับเงินสนับสนุนค่าที่พัก 40% และคูปองอาหาร ท่องเที่ยว คลิกตรงใช้สิทธิ์ หน้าจอจะขึ้นเงื่อนไขการรับสิทธิ์โครงการเราเที่ยวด้วยกัน เราสามารถคลิกอ่านเงื่อนไขโครงการเราเที่ยวด้วยกัน ทำความเข้าใจให้เรียบร้อย ตกลงยอมรับเงื่อนไข สามารถกดปุ่มยอมรับเงื่อนไขและรับสิทธิ์ได้เลย เท่านี้ก็ถือว่าเราลงทะเบียนสิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าจอจะขึ้นสิทธิ์ที่ใช้ไป0สิทธิ์ คือเราสามารถมี 5 สิทธิ์ต่อ 1 คนค่ะ สามารถคลิกดูรายละเอียดและตรวจสอบสิทธิ์คงเหลือได้ตามลูกศรนี้เลยนะคะ สามารถตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.raothiewduaykan.com ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ